อ่ะลองมาตรวจสอบดูว่าเบรกติดเพราะอะไรนะ รถคันนี้เบรกติดนะครับรถคันนี้มิซูเบรกตาย
อ๋อ
พี่ว่าเบรกติดเบรกตายมันแตกต่างตรงไหน
มัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่ะพี่มาดูนี่ตามผมมาเจ้าของรถทั้งสองคนครับ นี่นี่เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนว่าเบรกติดกับเบรกตายมันแตกต่างตรงไหน คันนี้คือเบรกตายคำว่าเบรกตายคือ นะสลักเบรก มันไม่เลื่อนตัว
มันไม่เลื่อนเข้าออก
มันเคลื่อนออกไม่ได้ ทีนี้ถ้าเราไม่มีเครื่องมือถอด ไม่ยาก นะถ้าเรารู้ว่าเบรกตายให้เราเอารถใช้งานตามปกติ รู้สึกวิ่งแล้วมันหน่วงหน่วงเอ๊ะมันแปลกๆว่ะ ธรรมดาเราเหยียบคลัตช์ปุ๊บเราจะชะลอไปเรื่อยๆคือรถมันไหล
อ่ามันจะไหลอ่ะ
แต่ถ้าเบรกตายปุ๊บมันจะไหลแต่ไหลนิดเดียว แล้วมันก็หยุดยึก
อ่า
นะ อาการนี้คืออาการเบรกตาย วิธีเช็คให้เอามือไปจับ พี่จับล้อหน้าฝั่งนี้ครับจับเลยครับ
มันจะร้อนผมจับดูแล้วเมื่อกี้มันจะร้อนกว่าล้อหลัง
เออ ร้อน
ร้อนครับ
ล้อข้างซ้ายร้อนกว่านะ
ใช่ครับ
ล้อหน้าซ้ายมันร้อนมากเพราะว่ามันอะไรนะ มันตาย
มันถ่ายอ่าครับ
น่านี่คือพี่เขามีเบรกตายของของคันนี้เบรกติด
ของผมแบกติด
อ่ะคันนี้เบรกติดมาดูนี่ คันนี้เบรกติดก็คือหมายถึงว่าการประกอบเบรก แล้วก็ตั้งชิดมากจนเกินไปตัวนี้คือตัวตั้ง ตั้งชิดมากจนเกินไป อันนี้ช่างลองขับช่างก็เลยรู้ว่าเบรกติด ส่วนคันนู้นช่างเอารถไปลองขับก็เลยรู้ว่าเบรกตายนะครับ ทีนี้ก็มีอยู่ประเด็นหนึ่ง เอฟ ซี ตอนนี้คอมเมนต์มาว่า ถ้าช่างเก่งจริงทำแล้วไม่ต้องลองได้ไหมผมไม่อยากให้ลอง เนื่องจากว่า เขากลัวรถเขาเป็นนู่นเป็นนี่ เขาไม่อยากให้ลอง อ่าทีนี้ ก็เลยกลายเป็นประเด็นมาว่า ถ้าผมไม่ลองแล้วผมจะรู้ไหม
ใช่
ไม่ไม่รู้หรอกครับ
ครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ถ้าผมไม่ลองคันนี้ นะทำเสร็จปุ๊บกลับบ้านเลยไปเบรกตายข้างทาง วนกลับมาก็ไม่ได้เพราะเบรกมันตายเบรกมันติด
วนไม่ได้
ก็ต้องเรียกรถยก
กระโทษช่างอีก
อ่า
โทษช่างช่างมาทำอะไรไหม
มา
อ่า
ใช่อย่างคันนี้ถ้าผมไม่ตรวจเช็คให้วิ่งขึ้นเขาเบรกไหมเพราะเบรกมันติด
ใช่
เออแล้วจะลงเขาได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ตาย
ใช่อันตรายมากนะการที่ช่างเขาลองให้นะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะ
สิ่งที่ดี
ต้องขอบคุณช่างที่ลองให้นะ
ใช่ใช่
อ่าผมเอารถไปลองผมชนขึ้นมาผมซ่อมให้ฟรีนะ
ใช่
ผมมาเป็นลอง
เอาเออเออ
ผมเบียดขึ้นมา
โดนแล้ว
ผมดูแลให้ฟรีนะ เพราะว่าไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
รับผิดชอบไง
มันเป็นงานรับผิดชอบสูง
ใช่
บางคันนะผมตั้งศูนย์ห้าร้อยบาทผมถอยหลังลงมาไม่ทันได้มองข้างหลังคันแล้วก็ถอยมา
ตุ้มเลย
ถอยชนกันเอง
อ้าว
ค่าตั้งศูนย์ห้าร้อยแต่ผมเสียค่าซ่อมให้หมื่นห้า ผมมีกำไรไหมล่ะ
งานเข้า
เออผมขาดทุนแต่ผมก็รับผิดชอบให้เพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่า ไม่อยากให้ลองเอาอย่างนี้เอาเป็นว่าถ้าใครไม่อยากให้ผมลองรถให้ก็ให้เดินมาบอกช่างว่า
แจ้งล่วงหน้า
ทำเสร็จแล้วก็ไม่ต้องลองรถผมนะให้แจ้งล่วงหน้าไม่อยากให้ตีเหมา อย่างนี้มันแบบนี้โชคดีนี่พี่โชคดีมากที่ช่างตรวจเจอบอกพี่บอกเลยว่าอาการพี่เบรกตายตรงเนี้ยเราแก้ไขให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ผมไม่คิดตังค์เลยนะ ผมทำให้ฟรีส่วนคนโน้นของพี่เบรกตายใช่ไหม
ไม่ใช่
ค่าใช้จ่ายแก้เบรกตายอยู่ประมาณพันหนึ่งผมทำให้ฟรีใช่ไหม อันนี้ผมทำให้ฟรีจริงๆนะ
เยี่ยมเยี่ยมเลยช่างจันเยี่ยมมาก
เอาตรวจเช็คให้ด้วยดูแลให้ด้วย
เยี่ยมมาก ผมผมดู
เออผมผมดูแลให้ฟรี
ผมดูในเฟซช่างจันนี่
ครับ
ก็ถึงได้มา
ไลฟ์สดผมก็ถึงมาไง
<laughs> ก็ถึงได้มาครับ
เออ ผมถึงมาไง
เพราะว่าช่างแต่ละคนที่ผมฝึกให้สอนให้แค่สตาร์ทเครื่องเดินหน้าแค่สองเมตรเขารู้เลยว่ารถท่านมีอาการอะไรอย่างรถคันนี้แค่เดินหน้าถอยหลังเขารู้แล้วว่าเบรกติด
อ่า
อันนี้เรื่องจริงเลยส่วนคันนี้เขาเดินหน้าถอยหลังลองแค่รอบเดียวเขารู้เลยว่าเบรกท่านตาย เบรกอะระบบเบรกสำคัญนะคือหนึ่งลูกสูบเบรกแม่ปั๊มบน
อ่า
สองหม้อลมเบรก สาม vacuum ดูดอากาศเบรกที่อยู่ตรงเครื่องยนต์ใส่ในหม้อลมที่สามแล้วนะสี่สามทางเบรกที่ออกจากลูกสูบเบรกตัวบนห้า เอ บี เอส กล่องควบคุมเบรกห้าอย่างแล้ว
อ่า
หก ผ้าเบรกหน้า เจ็ดลูกสูบเบรกหน้า แปดสลักเบรกหน้าเก้าผ้าเบรกหน้า ใช่ไม่ใช่สิบชุดซ่อมเบรกหน้า นี่คือสิบแล้วนะ สิบเอ็ดจิฟฟี่เบรกหลัง สิบสองทางเดินน้ำมันเบรกหลัง สิบสามสายอ่อนเบรกหลัง สิบสี่ ลูกสูบเบรกหลัง สิบห้า ชุดซ่อมเบรกหลังสิบหก จานเบรกหลังสิบเจ็ดผ้าเบรกหลัง สิบเจ็ดรายการที่เกี่ยวกับระบบเบรก แล้วช่าง เช็คให้ออกมาแค่หนึ่งรายการว่าเจอจุดนี้
จุดเสีย
อ่าจุดเสียสิบเจ็ดในหนึ่งอ่ะ
จุดเจ็ดในหนึ่ง
อ่า นี่ครับนี่เห็นไหมครับจุดนี้คือเป็นจุดที่ อ่าตรวจสอบครบเรียบร้อยเป็น คิว ซี เป็น คิว ซี จุดสุดท้ายนะครับ พอทำเสร็จแล้วก็จะลองให้รอบหนึ่ง หา ค่า standard จุดนี้คือจุดหาค่า standard ของรถ รถใครที่มาแบบไม่ปกติรถใครชนมารถใครเสียศูนย์มา มาที่นี่แท่นนี้รู้หมด นะแท่นนี้เหมือนกันนี่ เพราะว่าแท่นนี้เขาเรียกว่าแท่นตั้งศูนย์แต่ไม่ใช่ตั้งศูนย์อย่างเดียวนะ อันนี้ตั้งศูนย์อย่างเดียวไปเจอเบรกติดเห็นไหม
อ่า
เราแก้ไขเลย ลูกค้ามาตั้งศูนย์อย่างเดียวเจอโช้คแตกโช้คเสียเราทำเบรก ลูกค้ามาตั้งศูนย์อย่างเดียวเจอเพลากลางแตกตุ๊กตาเพลากลางเสื่อมเราแก้ไขให้หมดเลย นี่แหละเขาเรียกว่า เครื่องตั้งศูนย์เราให้มากกว่าคำว่าตั้งศูนย์อ่ะ ช่างช่างแป๊บนึง เดี๋ยวคันนี้เสร็จแล้วรบกวนเอาไปจอดตรงนั้นให้ช่างเขาเอาผ้าเช็ดรอยที่มือหน่อยเพราะว่าคันนี้มันทำช่วงล่างทำเบรก นี่แหละคือใครมีอะไรเกี่ยวกับรถยนต์เกี่ยวกับอะไรแปลกๆเข้ามาเลย แค่เข้ามาเช็คศูนย์นี้คุณก็ได้มากกว่าเข้ามาตั้งศูนย์แล้ว แล้วก็ช่างอาทิตย์มีเคสหนึ่งใส่ยางใหม่ไป แล้วเกียร์มันเข้ายาก
ครับ
ทีนี้ช่างอาทิตย์หาวิธีแก้หน่อยเร็ว
อะ
เกี่ยวเกี่ยวกันด้วยเหรอ เกี่ยวกันได้เหรอ
อะไรนะ
เปลี่ยนยางมันเกี่ยวกันได้เหรอเปลี่ยนยาง
อ่า อ่าเปลี่ยนยางใหม่รถของใครไม่รู้ของพี่ปะมันมีอยู่คันนึงเขาแถวนี้อะไรรถฟอร์ด
เปลี่ยนยางใหม่
เปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นแล้วเกียร์มันเข้ายาก
เกียร์ยาก มันไม่น่าเกี่ยวกันนะ
ครับ
เออ
เกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยวไหม
เกี่ยว
เกี่ยวตรงไหนอ่ะ
ต้องซื้อรถใหม่
อ๋ออย่างนั้นงานเข้า
อ๋อ มันมันไม่ใช่อย่างนั้นคืออย่างนี้
นะ
เขาคุยเป็นการเป็นงาน
ครับ
ค่ะ
เป็นงานเป็นการ
คือมาเปลี่ยนยางสี่เส้นเสร็จปุ๊บตอนแรกเขามาร้านเราอ่ะ
มาปกติเขาบอก
มาปกติทุกอย่างเกียร์เข้าง่ายปกติ
ครับ
แต่พอเปลี่ยนยางเสร็จไปแล้วเกียร์มันเข้ายากแล้วมันผิดปกติ
ไม่เกี่ยวกัน
ก็เลยเข้าใจว่าช่างเราเนี่ยตั้งศูนย์เสร็จเอารถไปลองก็เลยเข้าเกียร์แบบพิสดารหรือเปล่าทำให้เกียร์ผมเสียหาย
อ่าฮะ
อ่าซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นความคิดของเจ้าของรถ
ครับ
แต่ทีนี้ก็เลยบอกว่าเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะให้ช่างร้านอื่นวิเคราะห์ว่ามันเกิดจากผมจริงหรือเปล่าถ้าผมดูเองคิดเองวิเคราะห์เองก็จะ
เข้าข้างตัวเอง
เข้าข้างตัวเอง
ใช่
เอาเป็นว่าให้ทางนี้ดีกว่าสมมติวิเคราะห์ให้หน่อยว่ารถเข้าเกียร์ยากเนี่ยมันเป็นเพราะว่าขับรถพิสดารหรือเปล่าเข้าเกียร์แบบไม่ไม่ไม่ปกติหรือเปล่าเอาเป็นว่าเชื่อไหมว่าช่างอาทิตย์ตั้งศูนย์หรือว่าขับรถเข้าออกวันหนึ่งประมาณสิบคันแล้วก็ช่างตั้งศูนย์นะคนเมื่อกี้แหละขับรถขึ้นลงเข้าออกวันหนึ่งประมาณห้าสิบคันประสบการณ์เขาเยอะกว่าพี่ไหม
น่าจะเยอะน่าจะ
เยอะกว่าเยอะ
อ่าเยอะกว่าแล้วเทคนิคในการเข้าเกียร์เข้าอะไรเขาอาจจะมีความรู้มากกว่าพี่ไหม
มาก
แล้วรู้ไหมว่าช่างตั้งศูนย์ขับรถวันหนึ่งโตโยต้าฮอนด้ามิตซูเบนซ์บีเอ็มขับทุกยี่ห้อ
ทุกยี่ห้อ
อ่าเขามีความรู้มากกว่าเราไหมไอ้แค่รถคันเดียวอ่าใช่ไหมล่ะแล้วเกิดปัญหาผมว่ามันคุยกันได้นะ
จะได้
แต่ถ้าจะให้ช่างจันยกเกียร์ให้โลกใหม่ก็ต้องคุยกับร้านข้างนอกหรือคุยกับพี่เสื้อขาวนี่
ใช่ครับ
เนาะ
งั้นก็
ก็เดี๋ยวมาคุยกันครับ
ถ้าเปลี่ยนรถใหม่ก็งานเข้านะ
<laughs>
ไม่
เข้าที่ว่าไง
ของรถเขาอยากจะซื้อใหม่อยู่แล้วผมก็ไปเคลียร์เขา
ก็คือสรุปถ้าผมวิเคราะห์ให้ก็คือว่าอาการส่วนใหญ่มันจะเกิดจากว่าเป็นจังหวะพอดี
จังหวะครับมันขึ้นปุ๊บไฟมันเสีย
จังหวะที่มันจะเสียพอดี ก็เหมือนพี่ขับรถไปดีๆปุ๊บออกจากบ้านดีทุกอย่างนะขับไปดีไฟเครื่องมันโชว์
อ่า
เฮ้ยมันโชว์ได้ไงวะขับมาดีๆ
ปกติไม่เคยขึ้นเลยนะ
ไม่เคยขึ้น
อ่าไม่เคยขึ้น
อ่าแต่ทำไม
แล้วเราขับไปกินข้าวจะได้มันขึ้น
อ่า
อันที่สองขับรถไปทำงานจอดทำงานเฉยๆนะที่ประจำด้วย
อ่า
พอทำงานเสร็จปุ๊บจะกลับบ้านสตาร์ทไม่ติดเฉยเลย
ครับ
อันนี้คือเป็นเรื่องจริงเขาเรียกว่าเป็นเรื่องเป็นบางจังหวะ
เป็นจังหวะ
เป็นจังหวะที่มาเกิดอยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าเกิดว่าอย่างรถพี่เขามามา
แล้วแต่
เอามาเป็นยางสี่เส้นพอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บอ้าวไฟเครื่องโชว์ ตอนมามันไม่โชว์มันมาโชว์ที่ช่างเอออย่างน้อยช่างก็ดูแลให้เลยว่ามันโชว์เพราะอะไรได้แก้ไขเลยดีกว่าให้ไปโชว์ข้างนอกแล้วก็ไปฟังข้างนอกก็เหมือนเบรกติดใช่ปะ
อาการยังไง สาย ใช่
เบรกติดปุ๊บแก้ไขเลย
อ่าฮะ
ดีกว่าไปติดข้างนอก
ครับ
ถ้าเบรกไปติดข้างนอกหนึ่งเราต้องขึ้นแม่แรง
เสียค่าแรง
แม่แรงขึ้นแม่แรงถอดล้อนะต้องขึ้นสองล้อเลย
ทำไม่เป็นด้วย อืม
แม่แรงที่มากับรถขึ้นได้ทีละ
ล้อ
ล้อเดียว
หนึ่งล้อ
ล้อเดียว
แต่อยู่ที่นี่เราขึ้นให้ทีละสองล้อเลยแล้วก็เช็คให้สองล้อแล้วก็แก้ไขเลยแล้วการตั้งเบรกนะต้องมีการตั้งเดินหน้าถอยหลัง ถ้าคนตั้งไม่เป็นก็อาจจะเดินหน้าอย่างเดียว
อ่าฮะ
ติดหนักกว่าเดิม
ครับ
ถ้าเกิดว่าถอยหลังก็ตั้งห่างเกินไป
ครับ
มันก็ไม่พอดีแล้วการตั้งให้พอดีนี่มันตั้งยากนะพี่
ยากยาก
ยากไหมยากนะ ก็เหมือนตั้งศูนย์ใครๆก็ตั้งได้ตั้งให้มันได้ศูนย์ แต่ตั้งให้แล้วมันวิ่งดีตั้งแล้วไม่กินยางตั้งแล้วพวงอะไรไม่หนักตั้งแล้วรถมันไม่ร่อนแล้วตั้งยังไงล่ะ
ไม่กินยาง แต่ ตั้งแล้วแก้อาการแล้วก็
เออ ใช่
ปัญหาใหญ่เหมือนกัน
ใช่ นั่นแหละครับก็เอาเป็นว่า เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากจะให้เราดูแลรถถ้าท่านใดไม่อยากให้เราลองก็ให้บอกล่วงหน้าเนาะ แต่ถ้าท่านใดอยากให้ลองบอกเลยว่าช่าง ไปลองด้วยกันรถผมมีอาการแบบนี้อยากให้ช่างลองอ่ะผม จะได้รู้ว่า ใจช่างใจผมบางทีเราขับมันรู้สึกแบบนี้ แต่ช่างขับรู้สึกอีกแบบนึงเนาะ นี่เราให้ช่างลองอ่ะตอนนี้หมดล้อเลยช่างเรียบร้อยแล้ว อ่ะลองดูหมด อ่าลูกพี่มาหมุนดูครับ เห็นไหมครับ
โอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
จังหวะมันมันมันไปอิสระมันเห็นไหม
เจ๋วเลย
เนี่ยมันจะไหล
ตอนแรกมันไม่หมุนเลย
นิ่งเลย
นิ่งเลย
เห็นไหมล่ะเอาง่ายว่าอ่ะวันนี้ผมหมุนหมุนจับนี่นับเลยครับนับกี่วินาทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบสมมติว่าใครหมุนแบบเนี้ย ถ้าล้อหมุนได้แค่ห้ารอบ แสดงว่าเบรกติด
เก่งแล้ว
ถ้าหมุนอย่างเงี้ยแล้วไปได้สิบกว่ารอบแสดงว่าเบรกไม่ติด ตอนนี้พี่สบายใจยัง
สบายใจมากเลย
เออสบายใจแล้วว่าไม่ติดล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ของเก่ามันหมุนได้แค่สองรอบสามรอบมันก็หยุดแล้ว นี่แหละครับคือมาตั้งศูนย์ได้มากกว่าตั้งศูนย์บางคนบอกว่าทำไมตั้งทำไมยางแพงจังสี่เส้นตั้งหมื่นกว่าบาท พี่ได้ยางราคาหมื่นกว่าแต่เราโดนแรงให้มากกว่าหมื่นกว่านะ
แพงไหม
ไม่แพงที่อื่นก็ราคาเท่านี้แหละ แต่ที่นี่เราดูแล
ไม่แพง
ถ้าแพงเขาเขาถ้า
เยอะกว่า
จ้า
แพงเขาไม่ให้
ใช่
ที่อื่นเขาก็ขายราคาเท่ากับเรา
เท่ากัน
ถ้าเราขายถูกกว่าแสดงว่ายางเราไม่ดีสิเพราะว่ามันถูกแปลว่าถูกราคาสี่ห้าพันอะ
ดี ดีอยู่แต่เรา เรากำไรน้อยกว่าเขาแค่นั้นเอง
<laughs> เรากำไรน้อยกว่า เอาง่ายๆว่ายางชุดนี้นะ เราก็ขายถูกกว่าที่อื่นแค่ สี่ซ่าห้าร้อย
สี่พันห้าร้อย
แต่ถ้าขายถูกกว่าสี่ซ่าห้าพันเลยเป็นไปไม่ได้
ถ้าตัวดีอะ ใช่
อันนี้คือเรื่องจริงครับ
แต่การบริการเนี่ยคือเรา มันหน่อยใจเรา
ใช่แล้วก็ดูแลแบบด้วยมืออาชีพนะ
ใช่ครับ เราก็คนใช้รถ
เราก็คนใช้รถเราก็มีรถเหมือนกัน
พี่เขาก็ใช้รถอ่าเราเราก็ดูเหมือนกับดูของตัวเองนั่นแหละ
ใช่ใช่
โอเค
อ่าแล้วตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนี่พอเราตั้งเสร็จพวกก็ตั้งศูนย์พอตั้งศูนย์เสร็จก็
ไปลอง
เอาไปใช้งานได้เลยกลับบ้านนะจากนั้นวิ่งอีกประมาณห้าเดือน
ห้าเดือน
พี่มาสับยางหน้าหลังฟรี การมาสับยางหน้าหลังฟรีเนี่ยพี่ได้ตรวจดูด้วยว่าเอ้ยยางกินไหมเราดูแลให้เอง ถ้ายางมันกินเราก็จะได้ แก้ไขให้เลยนะครับแต่ถ้ามันไม่กินเราก็สับยางหน้าหลังคือจบ
ครับ
บางคนนะเปลี่ยนยางสี่เส้นปุ๊บ ว่าไม่ต้องไปหรอกเสียเวลา ขี้เกียจไปสับยางหน้าหลังใช้ไปประมาณสักสิบเดือน พอเดือนที่สิบเอ็ดมาหาเราจะมาสับยางพี่สับไม่ได้แล้วอ้าวทำไม
กินไปครึ่งหนึ่ง
มันเลยแล้ว
อ่ะ ยางหมดดอกแล้วไม่เลยไม่เลยยางหมดดอกมันสับไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนยาง
ไม่มันมัน เครื่อง มันขาดการ recheck ระยะทำไมต้องให้เขามาประมาณห้าเดือนหกเดือน
ครับ
มันเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
ใช่
ถ้าเจอเสร็จปั๊บคือมันตั้งดีแล้วเราก็ต้อง recheck ว่าเราดีจริงไหม ถ้าไม่ดีปั๊บเราจะแก้ไขให้แน่แต่ส่วนมากเราคือเข้ามาแล้วมันไม่มีอะไรเราก็สบายใจแต่เราดูช่วงล่างเออพี่ตัวนี้อาจจะใช้ได้นะพี่ตัวนี้เสียเราจะบอกอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ต่างหากที่เราเป็นห่วงว่า ในการเสียเวลาหนึ่งวัน หรือนิดหน่อยประมาณชั่วโมงหนึ่งกับเสียเงินค่ายางหนึ่งเส้น ที่เลือกเอาตัวไหน
เส้นเดียวไม่ขายครับขายเป็นคู่
ใช่อ้าวนั่นเห็นป่ะ
คู่ละหมื่น <laughs> เวลา
เสียเวลาแค่
เวลารถเสียศูนย์นะมันกินยางเป็นคู่เลยนะ
ชั่วโมง ใช่ใช่ใช่นั่นแหละคือคือ
นอกนอกจากว่ายางรั่วนะที่เสียเป็นเส้น
ครับแต่ตัวนี้บางบางทีเราเข้ามาคือเราแก้ปัญหาทันไงว่าพี่ตัวนี้มันมันเริ่มจริงๆนะเราสลับยางแล้วตั้งตั้งมุมโทมกินให้ใหม่ ใช่ไหม ตรงนั้นจบเลยนะ
ใช่
แต่ถ้าไม่มาเนี่ยกินไปเรื่อยๆเลยนะหมด หมดยางเลยนะครับ
ใช่
หกเดือนก็หมดมาแล้ว
ใช่ ที่
สองเส้นน่ะสองคู่หน้าน่ะหกเดือนมาหมดมาแล้ว
เอาง่ายว่ายางอย่างเงี้ยนะเปลี่ยนไปจากเราเนี่ยวิ่งเลยประมาณแสนกิโลได้สบายเพราะว่าเราดูแลหลังการขายให้
ใช่ ครับ
อ่าห้าเดือนครั้งหนึ่งห้าเดือนครั้งหนึ่งห้าเดือนครั้งหนึ่งเท่ากับว่า สิบห้าเดือนรวมแล้ว
สิบห้าเดือนถ้าเอาจริงๆก็คือสองปีนั่นแหละ
แม่น
มันเป็นช้อยของมันของเขา
ใช่ใช่ อ่ะทีนี้นะช่างไปลอง ตอนนี้เจ็บเครื่องแล้ว ลูกพี่ไปลองกับช่างเลยก็ได้ครับไปขึ้นรถเลยขึ้นรถตรงนี้เลยครับไม่ต้องรอรถลง เพราะว่ารถคันนี้มีอาการเบรกมันติด
ขึ้นได้เลย ครับผม
ส่วนคันนั้นเบรกตายอ่ะ มาก็มาจอดที่เดียวกันด้วยนะระบบเบรกเนี่ย
มันจังหวะพอดีครับ
จังหวะอีกแล้ว
จังหวะมันพอดี
จังหวะอีกแล้ว
มันมาจังหวะพอดี
เออ นี่เป็นเรื่องเรื่องธรรมดาเพราะเราทำที่นี่เราเจอเรื่องปัญหาเยอะเราดูแป๊บเดียวเรารู้เพราะเราทำประจำ
เออ
อ่าครับใช่
คนทำประจำมันไม่ต้องดูนานนะ ดูแป๊บเดียวรู้เลย
มันจะชำนาญเองนะ
เหมือนช่างอาทิตย์เนี่ยแค่บอกยี่ห้อรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์แชมป์เนี่ยมามองนี่รู้เลยว่ายางยี่ห้ออะไรเบอร์อะไร
ครับสองห้าหกห้าสิบเจ็ดดิจิตอล
อ่ะ อ่ะสมมติอย่างปาเจโร่สปอร์ตใส่ขอบเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนั้นขอสิบแปด
น่าเห็นไหมช่างอาทิตย์มองปุ๊บรู้ปั๊บเลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องเดินไปดู
ใช่
อ่ะยกตัวอย่าง
อย่าให้บอกยี่ห้อยางนะ
อ่าโตโยต้าโตโยต้าอ่ารีโวตัวเตี้ยไหมน่ะ
ครับ
สีขาวน่ะไกลๆนู่น
ครับ ครับ
ช่างอาทิตย์มองไปคิดว่าเป็นขอบที่ขอบเท่าไหร่
ขอสิบหก
น่ะเห็นไหมช่างอาทิตย์ตอบถูก
สองหนึ่งห้าหกห้าสิบหกเป็นยาง Dunlop
น่ะเห็นไหมช่างอาทิตย์
ปียี่สิบเอ็ด
ตอบถูกเห็นไหมแสดงว่าประสบการณ์
อ่า
ประสบการณ์ใช่
มัน
แค่แค่มองมองเห็นสีแม็ก ยี่ห้อรถ
ครับ
สีรถก็ตอบก่อนก็ตอบได้แล้ว
ครับผม ตัวนี้ตัวนี้มันไม่ใช่เก่งนะแต่เป็นการทำงานซ้ำๆตัวเดิมจะทำให้เรา
ใช่
เก่งในเรื่องนั้น
ใช่เพราะเราทำทุกวัน
ใช่ครับ
ก็เหมือนช่างอ่ะขับรถขึ้นสะพานทั้งศูนย์ทุกวันเนี่ย ไม่เคยขับตกแม้แต่ครั้งเดียว
ใช่ใช่
แต่ถ้าคนไม่มีประสบการณ์ขับขึ้นมาตกเลยนะ
อ่ายิ่งพะวงยิ่งตกนะ <laughs> เพราะทำให้เรากลัวประมาทขึ้น
เออเรื่องจริงนะ แล้วมันตกตอนว่าที่เห็นอ่ะตกตอนไหล
ใช่
ตอนที่ขับขึ้นปุ๊บ จังหวะรถมันไหลลงอ่ะแล้วพอเลยเราเอียงด้วย
อ่าเราหักพวงมาลัย
นั่นแหละคือที่ลูกค้าขับขึ้นแล้วมันตก แต่ถ้าเป็นช่างนี่คือขับปื๊ดขึ้นมา แบบ ทีเดียวเลยจอดเลย
จะรู้จังหวะ
เขารู้จังหวะ
ครับ
แล้วเขารู้จังหวะในการตีโค้งเข้าเพราะว่าขับขึ้นทุกวันวันละยี่สิบสามสิบคัน แม่นว่าช่างอาทิตย์
ครับผม โอเคครับตรงนี้
อ่ะคันนี้เสร็จแล้วลูกพี่เสร็จแล้วมาดูแล้วก่อนครับ นี่ครับรถที่เบรกติดเสร็จแล้ว อ่ะ อ่ะลองลองจับดูก่อนตอนนี้เป็นยังไงบ้างจับดูก่อน
อุ่น
อุ่นๆอ่าดูวิธีขับรถขึ้นเห็นไหมนะครับ
ใช่ครับอุ่น
ดูขับขึ้นเห็นไหมขึ้นมาปุ๊บขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เห็นไหมเขาขับขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมแล้วล้อจะตรงตำแหน่งนี้พอดีเลยเห็นไหม อ่าเป๊ะเลย นี่เขาเรียกว่าคนขับรถขึ้นทุกวัน ไม่ต้องมายกหน้ายกหลังขับขึ้นมาปุ๊บจอดปั๊บตรงเป๊ะเรียบร้อยเลย
เป๊ะเลยใช่ใช่
อันนี้เรียบร้อยยังเนาะ เรียบ
ครับถามพี่แว่นแว่นไปลองรับท้าย
เดี๋ยวรอรอช่างแว่นแป๊บนึง
ครับได้ครับ
อันนี้เสร็จยังเลย อ๋อเช็ดเช็ดหน่อยนึง ครับนิ้วมือ
ห้าอยู่ไหม
ผ้าอยู่ที่เครื่องไงปั๊มลม